เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่ในฟาร์มยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมผมก็จะมาทำคลิปเปิดตัวรถขุดนะครับผมนี่รถขุดกลับมาแล้วเว้ย รถขุดนานๆจะมานะครับผมนะ อ่าวันนี้รถขุดใหม่กันทุกคนครับวันนี้ครับเราเอารถขุดขนาด น้ำหนักนะครับผมสามสิบตันครับทุกคนครับวันนี้ไม่ถึงสามสิบหกตันนะวันนี้สามสิบตันแล้วกันเนี่ยทุกคนครับอันนี้คืออะไรนะโอ้ หญ้าที่แสนสดใส กดตัวพีขึ้นมาครับผมมาที่รุ่น Volvo ครับท่านผู้ชมครับเอาจริงคนดูก็จะเห็นหน้าปกไปแล้วแหละนะมันก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกก็คือ Volvo นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรถอะไรวะ Volvo อยู่ไหนครับ Volvo อยู่ไหนวะอ่านี่ไงนี่ไง นี่เลยครับท่านผู้ชม สังเกตได้ว่าใบแท็กของเขาจะเป็นอันนี้จะเป็นแท็กธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมครับอ่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นแท็ก เปลี่ยนเป็นแท็กอ่อไม้ก็ได้นะครับอันนี้แท็กใบแท็กแบบนี้จะไว้สำหรับ อยู่ในป่าในในป่าไม้อะท่านผู้ชมกรมป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่นี่จะเป็นแท็กเดินบนดินเดินบนหินนะครับเราก็จะเอาใบแท็กธรรมดาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา กรอบหรืออะไรนะครับ ก็เราซื้อไปเราจะไปตักดินนะครับอ่าเราไม่ต้องเอาอะไรที่มัน วุ่นวายมากมายแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละนี่เลยอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นจะเป็นบุกี้ของเขานะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวเอาหัวแยกไปด้วยไม่รู้จะต่อได้เปล่านะ ฮะ โอเคหัวแยกไปก็ทำอะไรก็ไม่ได้บ้าเออ เออผมเอาหัวแยกตัวนี้ดีกว่าวะ เดี๋ยวหาหาแป๊บหาแป๊บนี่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 ลองหัวแยกตัวนี้ดิมันจะได้หรือเปล่านะ เออเหลืองดำใช่ปะสีของเขาเอกลักษณ์ของเขาเหลืองดำนะครับผม เออข้างในเป็นสีดำนี่ เช็ดข้าวได้อยู่ เอออันนี้คือมันต่อได้นะครับเอ้ยเอ้ยมันมันเจาะได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่อได้เปล่านะ เฮ้ยไอ้เหี้ยบุกี้ทำไมมันจมดินอย่างงี้วะเนี่ยโอ้โอ้หัวแยกคนละไซส์เลยนะเนี่ย โอ้เปิดประตูได้ด้วยนะครับ เฮ้ย เย็ดเค โอ้เปิดโอ้โหเปิดฝาเครื่องได้ด้วยท่านผู้ชมปิดประตูก่อน เชโด เดี๋ยวให้ดูเครื่องเดี๋ยวให้ดูเครื่อง ไปจอดตรงแดดดีกว่ามั้งไปไปเดี๋ยวไปจอดตรงแดดดีกว่าวะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูครับ คันนี้เออข้อเสียหลักๆเลยมีนะครับหลักๆเลยใหญ่ๆเลย โอ้เสียงโคตรนิ่มอ่ะ อ้าว อุ้ยแม่งสมจริงจัดเลยว่ะ อันนี้ผมขับอยู่เอ้ย เอ้าแล้วอันนี้ขึ้นมาได้ไงวะ เฮ้ยมีอันนี้ด้วย ต่อกันเออ เชดูโอ้โห แม่งหลวมจังวะโอ้โหดูดูมันหลวมอ่ะมันโอ้โหนี่คือข้อเสียเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราอย่าไปซีเรียสมันเอาเดินดิเฮ้ย เอา เอามันมึนอะไรของมันอะค้างอะไรเนี่ยอะเอาไอ้เหี้ยเกมเด้งเอา มึงบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ยงงเลยเกมเด้งซะงั้นเลยเดี๋ยวแป๊บนึง มึนยิบหายบ้า เป็นครั้งแรกนะที่ทำผมอัดคลิปแล้วเกมเด้งเนี่ยครั้งแรกนะ ในครั้งครั้งแรก เอาครั้งแรกในฟาร์มยี่สิบสองดีกว่านะครับอ่าอาจจะฟาร์มสิบเก้าก็อาจจะเคยเด้งนะครับ ครั้งแรกในฟาร์มยี่สิบสองนะครับอืมอาจจะเป็น เออ อันดับแรกเลยครับ กด save ครับผม กด save ครับผม เมื่อกี้ผมได้ซื้อรถใหม่เลยแล้วล่ะ โอ้ โอ้เชี่ยเสียงรถผมจริงจัดเลยว่ะ อ่ะบุ้งบุ้งกี่มันต่อได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า ไอ้ไอ้นี้จะต่อได้เปล่านะเอ่อจอยเอ้ยไม่ใช่จอย ตัวไอ้เนี้ย เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวแยกอะเออตัวแยก มาดูกันว่าตัวแยกจะต่อได้เปล่านะครับ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไอ้นี่เป็นตัวแยกของรถ รถไอ้นั่น นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะเปิดไฟหน่อย จะได้สว่าง อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ อ่าโอเค โอ้โหสุดยอดจ้าแต่ว่าขึ้นต่ำนิดหน่อยนะไม่เป็นไรอันนี้มัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเปิดห้องเก๋งดูนะครับท่านผู้ชมสามสิบตันนะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับผม สามสิบตันนะครับผม โอ้ยมันได้ด้วยเหรอวะ โอ้ยวางเลยเกิน มันได้ด้วยเหรอวะ กูจะ ดูดูเสียงเสียงภายในดิ โอ้เก้าอี้เก้าอี้ต่ำเกินอ่ะ โอ้เสียงเสียงนิ่มครับนิ่มเลยครับผมโอเคเลยโอเคเลยครับโอเคเลย นะครับผมโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดู อันนี้กันนะครับ option option มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง อ่า ผ่อนดิพี่อันดับแรกครับ เปิดฝาเครื่องได้ โอ้โหดูเสียงผ่อนเลย โอ้โห โอ้โหดูพัดลมระบายอากาศดิในปั๊มอ่ะนี่แหละปั๊มอ่ะ ชิดเคปั๊มอะไรวะ เปิดดูปั๊มหน่อยเอาดูปั๊มดูเครื่องหน่อยอ๋อฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย ฝั่งนี้ไม่เห็นเปิดได้หรอวะ เออมันเปิดไอ้โอ้โห เปิดได้ยังเครื่องอ่ะยันฝาเครื่องอ่ะโอ้โหแล้วก็ประตูนะครับโหดูสายไฮดรอลิกว่ะโอ้โห ท่อนะครับท่อลำเลียงไฮดรอลิกนะครับวางแบบจัดระเบียบมากโอ้โหดูเครื่องว่ะดูเครื่องดูปั๊มดูโปสวิงว่ะท่านผู้ชม โอ้โหแม่งละเอียดครับ ละเอียดจัดเลยครับรถคันนี้ครับดูดิ โอ้โห ดูการวางปั๊มดิดูเครื่องดิ สายระยงระยางแม่งสมจริงมากเลยครับ โอ้โหเรามา วี เอส กับอันนี้เป็นรถมอดนะคันนี้นะ ผมลองเอามา วี เอส กับอ่ารถที่มันเป็นรถของตัวเกมดิท่านผู้ชม ที่เป็นรถของตัวเกมอ่ะ อ๋อโอ้นี่มันจะปิดไว้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราลองลองซื้อมาดูดิอันนี้คือจะเป็นรถของตัวเกมนะครับ เชื่อมันสมจริงจัดเลยว่ะอันนี้จะเป็นรถไม้ของตัวเกมนะครับ อุ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ย โอ้นี่ก็สมจริงเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราดันไปข้างหน้าแม่งมันก็เดินไปข้างหน้า เอาเอามึงลงทำไมเนี่ยเฮ้ย อันนี้คือเอามาเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับ โอ้โหนี่นี่โอ้อันนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ โอ้ ดูดิโอ้โหอันนี้โล่งเลย <laughs> อันนี้มันก็อันนี้มันก็จะวางน้อยๆนะครับแต่อันนี้คือแบบ เต็มที่เลยครับดูดิ เขาให้เราได้เต็มที่เลยอ่ะ โอ้โหไม่เปิดอันนี้ยังได้อ่ะ เชี่ยเอาแล้วไงโอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมดูดิ จะมีรถเอ่อรถมอดอันไหนที่ทำได้ขนาดนี้วะ โอ้ข้อเสีย มีครับคันนี้นะข้อเสียมีนะครับเอาละเอาคนดูคิดว่าอ่าอาจแบบเฮ้ยมันดีขนาดนี้มันจะมีข้อเสียได้เหรอ ข้อเสียเลยครับ คือ ไม่สามารถที่จะ เปื้อนแล้วก็สีถลอกได้ครับท่านผู้ชมครับข้อเสียเลยนะครับ อ่ะทำให้ดูนะ ปรับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่สามารถที่จะเปื้อนแล้วก็สีถลอกได้อาจจะเป็นข้อเสียที่ไม่ค่อยร้ายแรงนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมขณะ <laughs> มันมันดันมาเปื้อนที่ไอเนี่ย มันดันมาเปื้อนที่เขาเรียกว่าตัวเดินอ่ะ จะเป็นข้อข้อเสียที่ข้อเสียที่ไม่ใช่ร้ายแรงนะอ่ะอย่างเช่นรถคันนี้อ่ะเช่นรถคันนี้ปั๊บอ่ะกดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังแบบ มันยังมันก็ยังแบบมีชีวิตชีวาเนาะ แต่นี่มันดูแบบเรียบนะผมก็เลยแบบว่า เอ่ออาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะเอ่อสำหรับ ผมนะแต่ว่าไม่สำหรับทุกคนนะครับแต่ว่า มัน อ่าดูเครื่องดูปั๊มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาย้ายรถขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับผม ไปเทรลเลอร์เราอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้นเทรลเลอร์คันไหนดีวะเรามีหัวลากนะครับหนึ่งคัน ล่าสุดก็เป็นแปดตันนะครับก็เป็นค่ายจอห์นเดียนะครับอ่าวันนี้ก็เป็น ค่ายบอลโว่แล้วกันนะครับค่ายโกเบยังไม่มานะค่ายโกเบยังไม่มีรถใหม่มาเลยเนาะ คุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่ อ่า คือ เออมันต้องอย่างนี้ดิไอ้ก็เป็นหางโรเบิร์ตตัวยาวๆนิดนึงนะครับทุกคนครับไป เดี๋ยวลุยกันเลยเดี๋ยวลุยกันเลย อันนี้คือเป็นมันจะเป็นข้อเสียแบบ เอ่อ มันไม่ใหญ่มากสำหรับคนอื่นนะแต่มันถือว่าใหญ่สำหรับผมนิดนึงนะครับ <laughs> ใหญ่นิดนึงปิดห้องเครื่องก่อนนะปิดก่อน จึ๊บ นี่เป็นไงโอ้โหเอ้ยเอาเอา เดี๋ยวนะผมเปิดเวลาผมเปิดแล้วควันไปออกนู่นเหรออ๋อควันออกนี่นะ อ้าวเชี่ยควันลอยได้เสยนี่คือเครื่องนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราขับขึ้นเทรลเลอร์กันดีกว่า เปิดประตูเลย อู้ข้างในนี่นิ่มนะเอ้ย ไป เอาเฮ้ยทำไมมันถอยหลังเงี้ย ดูเสียงดิท่านผู้ชม <laughs> ดูเวลาเดินดิ roller กี่ตัวสองสี่หกแปดเก้าเก้าตัวครับ carrier ข้างบนสองตัวนะครับ roller เก้า carrier สองนะครับ สามสิบตันนะครับ VOLVO E C สามร้อยนะครับ L นะครับผม เร่งเครื่องได้ไหมไม่สามารถเร่งเครื่องได้นะครับเวลาเราต้องขยับ บุกี้เดี๋ยวมันจะเร่งให้เองอัตโนมัตินะครับ ไม่สามารถที่จะกดเร่งแบบ เอ่อเร่งเร่งได้เองอ่ะมันจะเร่งอัตโนมัติ อุ้ยกว้างเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงล่าง แอล ซี นะมันจะกว้างและยาวนะครับอุ้ย โรเบิร์ตเกือบไม่พ้นอ่ะเฮ้ยอันตรายมากนะ ข้อโซ่มันอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ เฮ้ยอันตรายเนี่ย อันตรายมากนะท่านผู้ชม ขยายได้ไหมลูกพี่ กด X ขยายได้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กด Z โอเคกด Z ขยายได้ โอ้พยังชั่วหน่อยเออ ไม่เงยกว้างเกิน เอาหางขึ้นก่อนไหมลูกพี่เอาหางขึ้นก่อนเนาะ โอเคนะครับทุกคนครับ อ่า จึ๊บนี่ เอา <laughs> ไม่เห็นตอนหางขึ้นอีกอะไรวะเนี่ยโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยไป เรียบร้อยครับ โอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปทดสอบตักดินดูนะครับนี่ครับกดล็อกก่อน วอลโว่นะครับ เอ่อ E นะครับ อี ซี สามร้อยนะครับ สามร้อย แอล นะครับ ตัวนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอะไรครับ มันเปิดไอ้ข้างบนนี้ยังไงวะ อ๋อเลื่อนขึ้นคือตัวนี้โอเค โอ้ยวอลโว่มาแล้วครับ วันนี้เป็นค่ายวอลโว่วอลโว่นี่เราเปิดตัวล่าสุดก็ไม่รู้วันไหนนะท่านผู้ชมนั่นคือวอลโว่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยนี่อันนี้คืออะไร <laughs> ผมลืมไปแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย สิบห้าดีแล้วกูยังไม่ได้ทำงานเลย ไม่เป็นไรเราเน้นย้ายครับผมเน้นย้ายไม่เน้นทำครับ คือผมจะไปลอกของเอ้ยคันนี้มันเอามันเอาบุกี้มันขุดทุกที่ไม่ได้เหรอ เวอร์นะมันขุดได้ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะ เอาเออว่ะ ทำไมมันขุดทุกที่ไม่ได้วะผมจะเอาไปลอกคลองสักหน่อยเนี่ย โอ้โหเวรแล้วไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เฮ้ยมันมันขุดได้ไม่ใช่เหรอวะหรือว่าผมลืมลงวะ น่าจะลืมลงนะครับท่านผู้ชมน่าจะลืมน่าจะลืม ต้นไม้เริ่มไม่เขียวแล้วว่ะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวลอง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 ดูนะครับ อุ้ยไอ้ชนเบรกโคตรดีเลย มันไม่น่าจะมีเสียงนะ มึงมีได้ไงวะเนี่ยมันวางลงดินนะเนี่ย โอ้ดูมันล็อกขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห ล็อก อ่ะลงนะครับเอ้ยทำไมล็อกแล้วมันสไลด์ได้วะ โอ้โหเสียง โอเคทุกโยมเรียบร้อยครับผม เฮ้ยแล้ว ทำไมพี่มาเร่งเครื่องเฮ้ย ลองลองตักดูดิ แม่แล้วผมขับคีย์บอร์ดด้วยนะ อ่า เย้ตักโคตรดีอ่ะ อันนี้ผมขับในคีย์บอร์ดนะทุกผู้ชม อุ้ย ตักดีนะตักดีเลยนะ เอาภายในดูดิภายในดูดิอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวเปิดตัวให้น้องเขาหน่อยนะเพราะว่าผมยังไม่เปิดตัวเลยมาเดี๋ยวเอาเลยนะเอาเลยไป อืมนี่เออ เอาวอนโว่สามสิบตันมาแล้วยูฮูพี่วอนโว่มาแล้วนะลูกพี่นะ เออวอนโว่มาแล้ววอนโว่มาแล้วทำไมมันมืดจังเลยวะเนี่ยฮะ มันเวลากี่โมงวะเนี่ยมืดชิบหายเลยบ้าเออ นี่ครับ สามสิบตันครับคันนี้ครับทุกยงครับโอ้โห เอาเรื่องซาสามสิบตันครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกยงนะครับเดี๋ยว part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมไปเดี๋ยวเจ้าวอนโวนี้ไปทำอะไรครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมนะอ่าคลิปนี้ก็มาเปิดตรงเปิดตัวแล้วก็ย้ายมาหน้างานเฉยๆนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ